ผ้าขี้ริ้วห่อทอง เผยสภาพบ้านลุงเจ๊กสายเปย์มีเงินที่ดินติดถนน 10 ไร่ จากกรณีนายนรศักดิ์หรือลุงเจ๊กอายุ 63 ปี แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ประโคนชัย ให้เอาผิดหญิงสาวอายุ 27 ปี ที่สร้างโปรไฟล์ปลอม หลอกให้โอนเงินสดไปให้หลายครั้ง รวมกว่า 200,000 บาท ก่อนทำทีมั่นหมาย เพื่อให้ผู้เสียหายตายใจ แล้วหลอกให้ขายที่ดินสูญเงินกว่า 10 ล้านบาท จนนำไปสู่การจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 9 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้เดินทางไปยังบ้านพักหลังหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นบ้านของนายนรศักดิ์ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 9 ไร่ 1 งานเศษ อยู่ติดถนนเส้น 24 สายประโคนชัยนางรอง ซึ่งภายในเนื้อที่ดังกล่าว จะมีการปลูกบ้านเป็นลักษณะตึกแถว 3 คูหา ค่อนข้างเก่า น่าจะสร้างมาหลายปีแล้ว โดยรอบมีการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล แต่วันนี้บ้านถูกปิดล็อกกุญแจเอาไว้ไม่มีคนอยู่ ผู้สื่อข่าวก็พยายามตะโกนเรียกหานายนรศักดิ์ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ พอโทรศัพท์ไปที่เบอร์ของนายนรศักดิ์เพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ก็ติดต่อไม่ได้ โทรศัพท์ฝากข้อความตลอด จากการสอบถามนางสาวสาวิตรี อายุ 33 ปีเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ติดกันกับนายนรศักดิ์กล่าวว่า หลังจากทราบข่าวว่านายนรศักดิ์ถูกผู้หญิงหลอกให้โอนเงิน และขายที่ดินสูญเงินกว่า 10 ล้านก็ตกใจ และรู้สึกสงสารนายนรศักดิ์เพราะที่ผ่านมานายนรศักดิ์จะชอบมาเล่าให้ตนฟัง ว่าคบหาอยู่กับผู้หญิงคนนั้นคนนี้ตลอด และจะชอบเอารูปสาวๆมาให้ดู คุณลุงก็เคยบอกว่าอยากจะหาคนที่จริงใจมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเพื่อสร้างครอบครัว เพราะคุณลุงยังโสด แต่ที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเห็นผู้หญิงมาหาคุณลุงแค่ 1-2 วัน แล้วก็หายไป ก็คิดว่าผู้หญิงที่คบหากับคุณลุง จะคาดหวังว่าคุณลุงน่าจะมีเงินมีบ้านหลังสวยๆ แต่พอมาเห็นสภาพบ้านที่คุณลุงอยู่ ก็อาจจะผิดหวังจากที่คิดเอาไว้ ซึ่งจริงๆแล้วคุณลุงเป็นคนที่มีเงิน มีที่ดินติดถนนเกือบ 10 ไร่ เพิ่งจะแบ่งขาย 2 งานเมื่อปีที่แล้วได้เงินมามากกว่า 1 ล้านบาท แต่คุณลุงก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสมถะ แต่พอมารู้ว่าลุงโดนผู้หญิงคนที่คบหา ส่งเงินให้ใช้คนล่าสุด หลอกทั้งให้โอนเงิน และก็หลอกขายที่ดินศูนย์ไปกว่า 10 ล้าน ก็สงสารคุณลุงมาก นางสาวสาวิตรีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ